เอากระเป๋ามาให้แม่ก็ได้มา สวัสดีพี่ๆด้วย เข้าเลยไหมห้องเปิดยัง พี่เขาก็มายืน สวัสดีอยู่ ก็ หน้าโรงเรียนก็ มี ร้านขายขนมขายไอติม อากรยังตัดสินใจอยู่ว่าจะเข้าหรือไม่เข้านะครับ ไปดิไปดิไปดิมาลงมาเดินมากระเป๋ามา ถูก 7:30ครับป.1อยู่ห้องไหนครับ
ป.1อยู่ห้อง
ห้อง
อาคาร3
อ๋ออาคาร3ย่างไปเองเลยเป็นบ่ครับ
ได้บ่อายไปส่งบ่ครับ
ไปถึงว่าอ่ะแล้วพี่ไปส่งก่อนรอบแรกก่อน เออสวัสดีครับห้องป.1เด้อ มาจากกรุงเทพเด้อบ่ฮู้เรื่องเด้อครับ
ไปแล้ว
ไปแล้ว <laughs> ไปแล้ว
ก็ไปเฉยเลยนะ
เออ ไปเสยเลยบ่หันมาแนมเลยครับ ไปเร็ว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 เลยครับ ไปแล้ว โอ้เดินไปถึงนู่นแล้วก่อน นู่นแล้วไปแล้ว ตักแตกตักแตกไปแล้วครับไปแล้ว ถึงอนุบาลถึงใกล้ถึงห้องเลยนะเอาถึงแล้วเนี่ยนี่หว่า พี่เขาก็เดินไปส่งถึงห้องจริงๆเลย สูงโคตรไกลเลย ถึงยัง อ๋อ ห้อง ถึงแล้ว ถึงห้องแล้ว สูงไกลมาก เนี่ยยืนหน้าประตู
ครูป่ะ
ครู ใช่ไหม น่าจะใช่นะ
เออ ครูหรือผู้ปกครอง
เออ
ครูหรือผู้ปกครอง
ไม่แน่ใจนะ ไม่เอาถอดรองเท้า ถอดรองเท้าแล้วปึ๊บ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 
ครูแหละ
เฮ้ยเข้าห้องแล้ว โอเค
พี่อยู่กับครูแล้ว
เด็กกำลังเลิกเรียนครับ
เผื่อมันไม่กล้าเดินออกมาไม่รู้ว่าเราให้รอ มันจะได้รู้ว่ารอตรงไหน
กลับไปรอที่ห้องเปล่า
มันคงไม่เดินกลับไปหรอกมั้ง
เนี่ยเพื่อนมัน ผมแดงอ่ะ
เอออ๋อนี่ไง
เอ้า
อย่ายักหน้า
สวัสดีครับ เดี๋ยวยักหน้านะครับ
หนักมาก
สวัสดีสวัสดีพ่อ
จ้าเจ๊งมาดูเจ๊งมา
เก่งครับ